สุดท้ายนี้ Invisible จะเจอกับเบิร์ดโฟนครับก็ต้องแอบแช่งนิดนึงครับให้เบิร์ดโฟนแพ้นะฮะ ครับ ยังไงต้องขอต้อนรับนะฮะอย่างเป็นทางการครับ นายพลครับใส่เสื้อการท่าเรือครับ เจอกับ Beginner ครับ Beginner นี่เสื้อสีชมพูครับ ผู้เล่นหลักๆก็อยู่กันครบครับทั้งสองทีมครับเรียกว่าขนชุดใหญ่มาเลยครับ ส่วนนายพลก็มีทั้งทางด้านของแท็กทั้งโค้ชแล้วก็ จอแจ็คครับ มี ส่วน Beginner ยะกับจิมครับแล้วก็มีเบิ้มครับสามประสานในแนวรุกแหมยิงไกลเลยครับทักทายไปเลยครับแหมทักเตะไส้แตกครับแต่เจ้ายาครับ ยิงตรงนี้ต้องเซฟมาครับอาจารย์อาร์ตครับ แหมแล้วลองทีมครับทางด้านของแท็กครับ ขึ้นเกมกันต่อครับทางซ้ายครับตัดเข้าในมาครับพักอกลง ถึงมาลูกนี้แหมเปิดติดครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มนะฮะ วิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางด้านของเจ้าแบงค์ครับทุ่มสั้นมาที่จอแจ็คครับ แจ็คตัดเข้าในมาครับให้แจ็คอีกทีแม่ย้อนหลังครับ เสียทุ่มให้กับ Beginner ครับ มิดฟิลด์แดนกลางตัวขับเคลื่อนเกมก็ยังใช้เป็นจิมครับ เซนเตอร์ฮาไปทางของเจ้าต้นครับ ไหลมาสวยครับจิมครับยะ 1-2 ให้จิมครับจิม แล้วแจ็คก็ไปแย่งมาแล้วแม่ เล่นตามเสียงนกหวีดครับได้บอลครับของ Beginner ครับ ปั๊มบอลครับแม่ยาต้องลงมาช่วยครับ ตัดเข้าในมาครับ จิมคืน แหมยังงัดกันอยู่ครับยะกับแต๊กครับ แหมใส่นี่พอฟัดพอเหวี่ยงเลยครับแล้วไม่เกี่ยวครับ ฟังเสียงนกหวีดครับนี่ครับดีครับขอโทษกันนิดนึงครับ สีที่ครับของนายพลครับเท้าซ้ายวางมาไม่ผ่านครับ แหมหม่งนิดระวังกันนิดนึงครับตุ่นครับกระดกลูกนี้ก็ลึกไปเลยครับ เบิร์ดครับสั้นๆมาครับให้จิมครับจิมโมดริดครับ ขวางสนามด้านขวาครับให้โปรโขกนะฮะ ทางด้านของเบิ้มครับ คืนมาครับต้นครับ เบิร์ดครับคืนให้ต้นครับ ถ่ายด้านขวาครับให้เบิ้มครับ เบิ้มยิงไกลครับแม่ไม่ตรงครับ โอ้โหครับเบิ้มนี่ได้ทั้งลูกโหม่งลูกยิงครับ แหมนักเตะสารพัดประโยชน์ครับ ไม่ใช่เป็นโปรโขกแล้วจะยิงไม่ได้ครับแม่หลายๆครั้งไอ้เบิ้มนี่ เท้าหนักให้ดูหลายๆเกมครับ หยอดมาจะให้แจ็คไม่ถึงครับ ตรงกลางครับเก็บได้ครับของนายพลเอาแล้วคืนบอลมาที่ยะครับยะล็อกหาเหลี่ยมครับแม่โดนซ้อนสองครับ แต่ครับต้องเคลียร์ทิ้งเงียบไม่เล่นปลอดภัยไว้ก่อนครับ ยิงไม่ได้ก็ยังไม่เสียครับทางด้านของนายพลครับ เกมก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันครับสู้กันในบริเวณตรงกลางสนามและส่วนใหญ่ครับในแผงมิดฟิลด์ครับ ยังขับเคี่ยวกันอยู่ครับมาที่ยาครับคืนลูกนี้จะให้จิมครับแล้วไปฉลับครับ เห็นได้เป็นลูกทุ่มนะฮะของ Beginner ครับทางขวาครับจิมครับคืนมาให้เบิ้มครับ แล้วแย่งได้ครับของนายพลครับ แล้วลูกนี้บอลน่าจะออกไปก่อนครับ ผู้ตัดสินชี้มือให้เป็นลูกทุ่มครับของ Beginner ครับ ทางด้านของจิมครับ เบิ้มครับ ยะ แล้วเขี่ยทุ่มให้นายพลไปเลยครับ ส่งมาครับให้โอ๊ตครับโอ๊ตนี่เป็นศูนย์หน้าตัวผลิตสกอร์ครับ เอาหลุดขึ้นมาครับแม่ช้าไปครับแล้วตัดได้ครับของนายพลครับอยู่ที่ทางด้านของเจ้าแบงค์ครับ ขอคืนครับให้แต๊กครับ ที่แบงค์ครับ ทางด้านของ Beginner ครับประกบเร็วครับ ถึงผู้ลอยโด่งครับต้นนี่ครับสกัดออกไปเลยครับ เอาขึ้นมาครับ Beginner ครับอยู่ที่ยาครับแต่งเข้าขวาดีดไม่ผ่านครับ พาบอลกระชากขึ้นมาเองเลยครับแท็ก เสียไปแล้วโดนทำตรงนี้ไม่ฟาวครับโอ้โห แหม นี่ครับพยายามจะประท้วงครับเอาลูกฟาวไม่ฟาวครับมาอยู่ที่ยาครับไหลมาสั้นจิมเปิดมาแล้วติดครับ วางบอลขึ้นมาเอาแล้วสวนเร็วครับมาที่แท็กครับ แท็กเท้าซ้ายตั้งป้อมยิงแล้วต้องเซฟจะทำแบบสองจอแจ็คมาไม่ถึงครับตัวกับเจ้าเบิร์ดครับดูคนนี้หนากว่าครับ แล้วแก้ไขมาสวยครับเบิร์ดเอาไปสะดุดบอลครับ พาบอลปั๊มบอลกันแล้ว ไปต่อครับเบิร์ดครับติดเข้าในไม่ได้ครับคืนมาแล้วต้องสวนเข้ามาเลยแท็ก แจ็คครับเก็บได้ครับมาให้โอ๊ตครับปล่อยบอลตกเข้าขวายิงไม่เต็มเท้าครับ อย่าครับความสั้นๆครับ คืนครับจิม เก็บลงไม่ได้ครับแล้วจะสวนเลยครับ3-2ครับส่วนดีเลยครับคืนมาโอ๊ตยัดมาฉลับครับออกข้างได้เป็นลูกทุ่มนะฮะ ของนายพลครับ เกมค่อนข้างที่จะเบียดครับ สูสีครับ ต้องบอกว่าในศึกดิวิชั่น3ครับ ทีมนี้สูสีกันมากที่สุดครับ มีการขับเคี่ยวครับ มาที่เบิ้มครับของ Beginner ครับพาบอลกระชากขึ้นมาเองครับโอ๊ตประกบอยู่ครับเปิดมาไม่ผ่านแตกครับพังบอลดีมากครับ แตกวางยัดเข้ามาต้นครับ ยังตัดได้ครับมาที่เบิ้ม เบิ้มขวางมาที่ยาครับ จะตั้งป้อมยิงลงพื้นแล้วแต่นี่ครับ ผู้รักษาประตูของ นายพลครับเป็นอาจารย์อาครับแก้เหนียวอยู่แล้วครับ แล้วลูกนี้ เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห นี่ครับตัดกลับมาครับเป็น Beginner ครับนำ 1-0 ครับ น่าจะเป็นทางด้านของจิมหรือเปล่าครับ จิมนะฮะ เปิดหัวให้ Beginner ครับนำ 1-0 ครับ เป็นยิมโบดริดนะฮะ นายพลครับโดนนำครับ แต่หลายๆครั้งนี้ต้องบอกว่านายพลนี่โดนนำเลยไล่ขึ้นมาได้ตลอดครับ แล้วตัดได้ครับนายพลครับ จังหวะการเข้าบอลระวังกันนิดนึงครับข้างหลังนี่ไม่เตะนะไม่มีของแถมด้วยครับ ถ้านอกเกมดูเจตนาแล้วใบเหลืองใบแดงได้เลยนะครับผู้ตัดสินเนี่ย ถ้าเกมมันหนักที่แจกเลยนะฮะ ให้สิทธิ์เต็มที่ครับ
ตั้งใส่ขึ้นมาเลยครับ เปิดมาให้ในนั่นชาติโอ้โหลูกนี้ปล่อยบอล ข้อเท้าไปแล้วเล่นต่อไม่ได้ครับลูกนี้ ทุ่มยัดเข้ามาตรงกลางครับนายพล โอ๊ตโบกช้าไป โอ้โหแล้วจะให้ลูกนี้โอ๊ตย้อนหลังครับจังหวะสวนกลับขึ้นมาเปิดลูกนี้ก็ยังไม่ขาดครับ แบงค์ยังดักได้อ้าวเสียแล้วครับทีนี้ยักษ์ ยะเข้าขวาโอ้โหดูเพื่อนไม่รู้จะหลบยังไงตั้งเลี้ยงก็มาหาเพื่อนอย่างเดียวเลยครับ
กองหลังของนายพลนี่ไม่ค่อยขึ้นเงี้ยยิงกันเป็นยาทิฟฟี่เลยครับ
เป็นแผงครับ
อ้าวแล้วได้ครับยะตัดมาบีบมาเสาสองทิมโอ้โหบอลวันสุดเท้าครับ
โอ้โห
แม่ทางของจินเงี้ย
ภาษาบ้านๆเรียกสุดตีนครับ
โอ้โห นี่เป็นนักเตะ ที่ทักษะดีครับ แม่สุดเท้าไปนิดหนึ่งครับ บุกต่อครับนายพลแล้วจังหวะเกมเปิดของนายพลนี้ส่วนทางด้านของ Beginner ดักได้ครับพลาดตั้งป้อมซัดมาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับแม่ยิงลูกนี้ แม่ต้องบอกว่าสุดติ่งเลยครับแม่อาจารย์อาร์ตพยายามพุ่งมาเซฟครับ แม่บอลมันแรงครับ
เก็บผ่านเลยครับแม่ลูกนี้ อ๋อขยับหนีห่างเป็น2-0ครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับมาทางด้านนายพล ช็อตครับ แม่ใคร
เงินหมดแล้ว
ช็อตครับ
แม่เอาครับ รัดวงจรครับ short circuit ครับ
เงิน ใช่ครับเงินหมดครับน้ำเข้าครับ เงินหมดน้ำเข้าสายหลุด
นี่
ช็อตครับ
เตะปลั๊กสลักหาย
โอ้แต่ยังมีเวลานะครับแม่บอล7คนนะครับ
ใช่ครับ
อย่างคู่ตะกี้นี่ต้องบอกว่าช่วงท้ายนี่ก็ยิงที2ลูกเลยครับ
เปลี่ยนบอลเลยก็ได้ครับถ้าไม่ได้
ใช่ครับเปลี่ยนได้เลยนะครับอีกใบหนึ่งนั้นอยู่สนามโน้นใช่ไหมครับ
ได้ครับ ใช่ครับเตะออกไปครับ
คนยิงเนี่ยมันหน้าตาเนี่ยโอเคหน่อยหน้าตาดีๆนะ มันยิงไม่คิดเลยครับแม่มันยิงข้ามไปนู่น
ตอนนี้เขากำลังรับสมัครครับนักรักบี้ที่จะเป็นตัวเตะฟิลโกนะฮะไปสมัครได้ครับ
โอ้โหแล้วดูเปิดยาวอีกแล้วนี่เกือบได้ผลนะจังหวะแบบนี้ขึ้นไปท้าผู้รักษาประตูครับ
ใช่ครับจังหวะ
ดูเลยครับดูประตูเขาก่อนครับแม่อาร์ตอาจารย์นี่ ขวาล้มมาเหมือนไม่ได้หลักเลยครับ แต่แข็งแรงครับแม่ต้องบอกว่าช่วงนี้ออกกำลังกายแทบทุกวันครับ
ครับ ต้องรีบลุกครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็บอลจ้ามอยู่นะ
ใช่ครับ
แต่นิดนึงครับขึ้นมาได้ครับ
ไม่ มีเวลาให้ถ่วงครับตอนนี้
วางยาวมาต่อใจครับได้โบกโอ้โหนี่ครับโบกไม่ตรงเนี่ย
นี่โมงหรือหลบครับ
น่าจะหลบมากกว่าครับ
อ๋อเหรอครับ
จอแจ็คนี่กลัวทรงผมเสียนะ กลัวไม่หล่อครับไม่กล้าโหม่งครับ
อ๋อ โอ้โหแล้วดูกระดกบอลมาได้ครับชาติเก็บตรงกลางยังชนกันนะลูกนี้นะ เป็นตั้งแต่ขึ้นมาแล้วครับ
ใช่ครับเป็นโกลคิกครับ
แต่สับกระส่ายแล้วแหมด้านข้างสนามนายคนตามหลัง2ลูกครับเหลือเชื่อเลยครับ
ใช่ครับ
แต่ต้องบอกว่า Beginner แมตช์ที่แล้วเนี่ยหนีห่างคู่ต่อสู้มา3-1ระยะห่าง2ลูกครับสุดท้ายต้องบอกว่าโดนตีเสมอเหมือนกันครับ
ใช่ครับแล้วคนที่ตีเสมอได้ก็คืออยู่ข้างๆผมนี่แหละ
โอ้โหสุดยอดเลยครับแม่
ที่เกิดมาอยาก
ผมว่าผมจะ
ให้พูดตรงนี้ใช่ไหมครับที่เกิดมา
อยากให้พูดเลยครับเนี่ยจังหวะการยิงวางเท้าสุดยอดเลยครับ
แหมสุดติ่งเลยครับ เอาแล้วยัดมาที่เสาแรกแหมหลุดออกกรอบไปครับ
โอ้โห ลูกนี้หลุดไปเยอะเลยครับ เอาจะขอเป็นตัวหรือเปล่าครับยัง ออกเป็นบอลครับ
อ๋อเปลี่ยนบอลครับ
ด้านนี้ก็ได้ครับ เปิดขึ้นมาไม่ผ่านครับ กระโดดออกไปทางด้าน ซ้ายแม่โดนตัดอีกแล้วโอ้โหวันนี้โปเปิ้มขึ้นมาเองครับ หมายเลข22ล็อกเข้าขวาจริง ติดไซก้อยครับตรงนี้
แกเก่งเรื่องโหม่งนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเมื่อสักครู่งัดขึ้นแล้วกระโดดโหม่งน่าจะมีลุ้นนะ
ยิงลูกนี้ยิงไซก้อยครับแม่เลยไม่เข้ากรอบครับ ที่ถ้าไซซอกคอนี่จะแจ๋วนี่เยอะเลยครับ
ไปด้วยนะฮะไทยสกอร์
โอ๊ตหมุนกลับมาแบงค์ทางด้านขวาต้องขอลองจริงบ้างครับไม่ครับลูกนี้ให้จอแจ็ค จอแจ็ควันนี้มีปัญหาจริงๆครับกับการแตะบอลสัมผัสแรกครับ
ก็ตามฉายาของเขานั่นแหละฮะจอแจ็คพาเก่งครับ
โอ้ ได้ฉายานี้มาไม่ได้พอโชคช่วยครับแม่จังหวะนี้เอาให้เล่นต่อครับ จังหวะเบียดกันไปแล้วครับชนด้วยกันทั้งคู่ครับ ขึ้นมาด้านขวาเบิ้ม เอ้าโอ้โหหยุดบอลให้เลยครับเอาแล้วครับจังหวะสวนกัน3-3ให้มาจอแจ็คลูกนี้
แทงแรงเกินไปครับ
จอแจ็คบอกว่าโยนกุญแจมาด้วยครับ
ใช่ครับ กุญแจมอไซค์จะได้ทันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอย่างนี้
จ่ายให้จอแจ็คนี่ต้องจ่ายให้ตรงตัวนะฮะ
ใช่ครับ ระยะห่างแบบนี้นี่ไม่ไหวครับ
ยังคลองได้ครับ Beginner ยัดมาไม่ผ่านต่อแตกครับ <laughs> สกัดออกข้างไปเลยครับ
นี่จอแจ็คกับตอแท็กครับ ปกติแท็กเนี่ยจะเป็นผู้รักษาประตูด้วยนะครับเล่นประตูนี่ถือว่าแม่กวินบินได้เลยนะครับ ถือว่าจังหวะเหินเนี่ยดีครับพักหลังนี่โดน เขาเตะบ่อยครับเริ่มหมั่นไส้ครับลงมาเตะบ้างดีกว่าครับ แล้วลูกนี้ต่อแท็ก ออกหลังครับน่าได้เป็นเตะมุมอีกแล้วครับ
นี่ครับก็พยายาม
เนี่ยน่ากลัวแทนเลยครับแม่นายพลต้องระวังครับ
หมายเล
ทีเด็ดเนี่ยขยับมาแล้วดูเปเป้ครับ
ข22ใช่ไหมฮะ
22ครับเปเป้บอประมุขครับ
เปเปเลน่า วางหยอดมานี่ครับโคกโอ้โห
นี่แหละครับ โอ้โห ผมบอกแล้วระวังหน่อยครับที่โปโคงเลยครับ
นี่ครับไปตอดประตูโบเบิ้มครับหลุดตำแหน่งแล้วไปตอดประตูนะฮะมีสิทธิ์นะฮะ
โอ้นี่เป็นปลาเลยครับต่อเลยครับ
นี่ หลุดตำแหน่งเป็นขวาไม่ได้ครับมีสิทธิ์โดนนะฮะ
อุ้ยแล้วทุบลูกนี้นี่เกือบครับแม่จังหวะทุบแล้วบอลมันไปไม่ไปข้างหน้านะครับ
ใช่ครับข้างหน้านี้มีจอแจ็คครับคอยกดดันครับ
ถือว่า
รูปร่างสูงใหญ่ครับ
ใช่ครับ
แต่ไม่มีพละกำลังอะไรหรอกครับสูงเฉยๆครับ
ยืนขู่ครับหมายเลขเสื้อหมายเลข10ด้วยเนี่ยครับแล้วผู้ตัดสินเตือนก่อนครับจังหวะนี้ครับ
เข้าไปครับ เตือนครับครับใช่ใช่ใช่
นะครับโอ้โหนี่ยกมือไหว้สวยเลยครับ
ใช่ครับ นี่ครับ เตะมุม ยังมงดักได้ครับจอแจ็คมงแล้ว Beginner ครับมงไม่ทันตุ่นครับ
โอ้โหแล้วไปได้ด้วยครับโอ้โหสุดริมเส้นล็อกหนึ่งที
อ้าวแล้ว
ตรงกลาง ปาดมาโอ้โหจังหวะนี้ผู้รักษาประตูเนี่ยครับนอนขวางไว้อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ถึงก่อนครับถึงก่อนครับ
ถึงก่อนครับใช่ถึงก่อนแล้ว
โอ้จังหวะนี้ผู้รักษาประตูน่าจะเจ็บมากกว่าครับ
ยิงยัดครับ ใช่ครับ ดูเพื่อนนิดนึงครับใจเย็นครับดูเพื่อนนิดนึงครับ
โอ้โห กลายเป็นผู้เล่นทางด้าน Beginner เจ็บครับ โอ้เลยเชื่อลูกนี้นึกว่าจะประตูจะเจ็บ
นี่ครับจังหวะใช่ครับจังหวะบางทีถ้ายังได้ก็รบกวนนิดนึงครับถ้าประเมินแล้วไม่ได้ก็ยังมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับแม่
ใช่ครับ
ถ้าไปทำเขาก่อนแล้วเขาทำคือมันก็เกมมันจะหนักขึ้นไง ยังได้ยังครับมีน้ำใจกันนิดนึงครับ
เล่นเนี่ยต้องมีน้ำใจนิดนึงครับสะกิดล้มนิดๆหน่อยๆเราหันไปขอโทษเขาบ้างก็ดีครับ
ใช่ครับ
เกมมันไม่ได้ซีเรียสไม่ถึงขนาดแหมต้องบอกว่าระดับประเทศครับไม่ถึงขนาดนั้นครับ
นึก ใช่ครับ ใช่ครับนึกถึงใจเขาใจเราบ้างครับ
ใช่ครับ
เราเตะเขาเขาเตะเราอย่างนี้ครับต้องนึกถึงนิดนึงครับมีน้ำใจครับ
เอ้าโอ้โหแล้วดูนี่ครับสมาธิขาดกันอีกแล้วกองหลังนายพลนี่เกือบครับ
ครับ โชคยังดีครับที่เขาเรียนภาษามาครับ
แปะออกครับ
แต่ไม่เข้ากรอบก็แปลออกครับ
เอาแล้วหลุดไปได้ด้วยครับเข้าขวาง้างยิงทันแรกว่าลูกนี้โอ้โหทีนี้กลายเป็นสวนกลับแล้วครับ Beginner โปโคกให้มาลูกนี้ทะลุช่องดูเลยผู้สาวตูยังไวครับมือเดียวครับ แบงค์แต่อ้อมดูสปีดต้นแล้วโอ๊ตปล่อยข้ามหลอกได้ด้วยครับลูกนี้ยังไปได้ล็อก ดูตรงขวาโอ้ไม่ไหวครับพับเพียบเลยครับ
ใช่ครับ โดนสอดตั้งแต่จังหวะแรกแล้วครับธีรศิลป์มองไม่ได้เปรียบครับให้เป็นลูกฟาวล์ครับ
ดู ใช่ครับดูถ้าเกิดไปต่อได้นี่ก็จะให้ไปเลยครับ
ครับ ไปต่อไม่ได้ก็ต้องฟาวล์ครับ ฟรีคิกครับที่จะลุ้นประตูตีตื้นครับของนายพลครับโดยเท้าซ้ายครับจอแท็กครับ ข้างหน้านี้ขึ้นไปแล้วครับสูงใหญ่ครับจอแจ็คกับอโอ๊ตครับ ต่อแตกครับวางซ้ายเสาแรกต้องโมงทิ้งขึ้นมาครับ มาที่เจ้าแบงค์ครับ แบงค์ดวลกับชาติครับ
แล้วดูจังหวะวิ่งของ ท่านี่เข้าไปกดดันแบงค์เนี่ยทำได้ดีเลยครับ ตั้งแต่ขึ้นมาให้แต๊กครับ แต๊ก เปิดทะลุช่องมาเล่นต่อไม่ได้ครับแม่ลูกนี้โอ๊ตนี่รอบอลครับแต๊กหมุนกลับมาให้ทางด้านซ้ายครับ
ตุ่นครับ
ตูดให้มาตรงกลาง ยกบอลลูกนี้ไม่ผ่านครับ ตูนอีกทีครับแจ็คเงียบๆไปเลยครับแซวแรงไปหน่อยครับ
<laughs> ก็สนิทสนมกันนะครับกับจอแจ็คครับ
ใช่ครับแซวแรงนี่ปลั๊กหลุดเลยครับ
ใช่ครับอีกสักหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะดันผมไปเป็นดีเจซุปเปอร์สตาร์เช่นเดียวกับเขานะฮะ
โอ้โห
<laughs> นี่เป็นการกดดันไว้ทางอ้อมครับ
ก็ยินดีนะครับ ก็อยากทำเหมือนกันครับ
<laughs> เขาเต็มแล้ว
เอาเต็มแล้วครับ
ให้ เต็มแล้วครับให้ผมไปเขียนหน้าเขียนตาแต่งหญิงผมก็คง อาจจะเขินๆนิดนึงครับ
ถ้ามันดังเหมือนเหนียวไก่ก็โอเคครับ
โอ้ถ้าเหนียวไก่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ครึ่งเวลาแรกเนี่ยผู้ตัดสินบอกขอลิโพครับ
ทดเจ็บ2 นาทีครับ
อ๋อ ยังครับเหลืออีก2 นาทีครับ
เหลือ2 นาทีก่อนทดเจ็บใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ 2 นาทีครับยังไม่รวมเวลาทดเจ็บนะครับ
พูดถึงเหนียวไก่นิดนึงครับผมก็เลียนแบบเขาครับผมเข้าเซเว่นออกมานี่ก็หายไปครับแต่ไม่ใช่เหนียวไก่ครับมอไซค์ผมครับมอไซค์ผมหายไปเลยครับ
รถครับ
เหลือเหนียวไก่ให้ผมกินครับ หยอดลูกนี้
ยิ่งดึกยิ่งมันครับขาดอย่างเดียวคือเหล้าและมิกเซอร์นะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยว เสียเบิร์ดจะสนับสนุนมานะ
โปรโมชั่นมาโชว์เลยครับแม่ทางด้าน
แล้วหลุดมาชาร์จได้มง
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับประสบการณ์ครับอาจารย์อาร์ตครับ เข้าตาเลยครับ
นี่ถ้าไม่ได้ประสบการณ์นี่น่าจะเกิน2แล้วครับ
ใช่ครับแต่ถ้าคนภาคอยู่ข้างผมนี่ต้องประสบการณ์นะฮะ
<laughs> ประสบการณ์ครับ
<laughs> ยังได้ทุ่มครับ 19 นาฬิกาครับ เปิดมา ไม่มีใครครับเอาแล้วตีเล่นยากนิดนึงครับยักยะเอ้า จะผ่านแม่ยังติดแจ็คครับ ในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ สกอร์นี้เป็น Beginner ครับนำอยู่ 2-0 นะฮะ
โอ้โหปล่อยผ่านหน้าผ่านตาทางด้านจอแจ็คเลยครับยะนี่ยะก็หายไปจากเกมเหมือนกันครับ นี่นัดไปเที่ยวกันมาหรือเปล่าเนี่ยหายกันไปเลยครับทั้งสองคน ทางด้านขวาโอ้โห แล้วเกี่ยวบอลไม่ติดนะลูกนี้เอาผู้ตัดสินให้เวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับ
อ๋อทดหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทีนี้1แล้วครับ
บอลออกครับ เป็นลูกทุ่มครับก่อนจะทุ่มนี้ต้องยังไงครับ
ต้องโมงครึ่งก่อนครับ
เอานะ แนวลูกนี้โดนเกี่ยวครับ
อ้าว โฟเบิมเนี่ยแหละครับ
ฟรีคิกครับแม่ต้องบอกว่าฟรีคิกแบบนี้อันตรายนะครับเพราะว่าจอมโขกของ นายพลก็มีนะฮะทั้งแท็กทั้งโอ๊ตครับแล้วก็มีแจ็คครับ
เอาครับเรียกว่าหนามย่อหนามโป่งครับ
ใช่ครับน้ำยอกเอาน้ำบ่งครับ อันนี้หลอกใช่ไหมฮะโอ้โหนี่ครับหลอกครับแต่ไม่หลงครับ
โอ
เปิดติด้ เอาไม่ออกด้วย
นี่ นี่หลอกขนาดนี้เลยครับ
เอาแล้วหลุดมาสวยถึงหลังเปิดมาจอแจ็คจะยิงตรงนี้โอ้ติดบอลครับ
ไปได้
ยังไม่เตะมุมครับ
ยังได้เตะมุมครับจอแจ๊คแม่อย่าเพิ่งเสียได้ครับ
ใช่ครับ
เขี่ยคืนกลับมาให้เพื่อนตั้งเปิดมาโอ้โหแจ็คบอกว่าต้องแจ็ค2ต่อแล้วครับ ลูกนี้กระโดดไม่ถึงจริงครับ
ครับ จริงๆก็ยังมีเวลาครับสองลูกต้องบอกว่าไม่ห่างนะฮะวางกันดีๆครับของนายพลครับ
Beginner เนี่ยแมตช์ที่แล้ว2ลูกครับแหมชะล่าใจครับสุดท้ายนี่โดนตีเสมอจนได้ครับ
หลุดทางซ้ายครับตุน วางจอดมาแล้วโอ้โห เข้าไปเลยครับนี่ครับพูดยังไม่ทันขาดคำครับ
อ้าว มันมายังไงล่ะครับแม่ลูกนี้เอาไล่ขึ้นมาแล้วครับ
ไล่ขึ้นมาเลยครับ
แม่ต้องการลูกหนึ่งเพื่อจะกลับสู่เกมครับอย่างน้อยก็ระยะห่างเนี่ยเหลือแค่ลูกเดียวแล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ครับท้ายครึ่งแรกไล่มาหนึ่งลูกก็ทำให้ครึ่งหลังจะเล่นง่ายขึ้นครับ
โอ้ลูกเกมอาจจะไม่ค่อยดีครับแต่ได้ประตูครับ
1-2ครับนายพลไล่จี้ Beginner ขึ้นมาครับ แหมนี่ครับเกมของนายพลอย่างที่เรียนครับหลายๆเกมครับ ที่ตามหลังครับกลับมานำครับ แล้วขยันครับ เดี๋ยวเสียงนกหวีดยาวครับหมดครึ่ง